ปลากว้างครับกว้าง ผมไม่ไปอยู่แก่ใดเนาะครับเนาะ หาปีหนึ่งครับ มาลองเบิ่ง ฮ้อนครับ เบิ่งปลาครับปลาใหญ่ครับใหญ่หลายกว้างครับกว้าง นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะ ว่ามันสิได้หน่อยได้หลายเนาะครับเนาะ แม่นพ่อหรือบ่ครับไปเบิ่งครับทางบนครับ เห็ดเพิงติ คือเป็นจั่งซี้ ไม่ แม่นดอกนี่ ไป อืม เห็นเห็ดน้ำเพิ่นบ่น้อพี่น้องเอ้ย แม่นพ่อสิครับ โอ้เห็ดตัวนี้ เห็ดครับเห็ดเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดครับ นะครับเนาะโอ้ เป็นเงาเลยครับ เป็นเงาเลย อืม อืมเห็ดเห็ดก็เห็ดเห็ดก็เห็ดพี่น้อง เห็ดนะครับพอแล้วนะครับ เนาะครับเนาะเห็นไหมครับ เนาะครับเนาะนะครับ เห็ดเนาะครับเนาะกำลังขึ้นเนาะครับเนาะโอ้ นี่หนึ่งเนาะครับเนาะอยู่อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยนางเนาะครับ นะครับเนาะ ดอกอยู่ดอกเดียว เนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ยถ่ายรูปไปเนี่ยไปอย่าง เบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เห็นบ่ แชะ ถ่ายรูปเห็ด เก็บก่อนนะครับ ยกเลยบ่ได้บ่ อืม หาครับ มันเชี่ยเหงาอยู่นะเนาะครับเนาะ โอ้ยดอกหัก เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง อืมเคลียร์ เคลียร์อ๋อ โอ้มันอยู่ใต้ใบ อยู่ใต้ใบเนาะครับ สมพ่อแม่นเพิ่นถือไม้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่ครับ อยู่ใต้ใบเลยครับ อืม เด้อครับเด้อ นี่ครับซูมมึงไกลๆเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย อืมหางสิบ่เห็น ครับเบิ่งมือผมบ่เห็นมือผมบ่ โอ้ยเพิ่นไงแผ่นดินขึ้นเลยครับพี่ครับ เห็นบ่ครับ อืม โอ้ยหาหาบ่พอแล้วนี่ คุณครับอยู่ข้างในพุ่นเพิ่นเคลียร์ให้เบิ่งโอ้ยครับกำลังขึ้น นะครับเนาะต้องเคลียร์อ๋อมันขึ้นน้ำเงาเนาะครับเนาะ เคลียร์ให้เบิ่งนะครับเนาะ ถ่ายรูปไว้แน่ถ่ายรูปไว้แน่ เป็นยังไง นะครับเนาะ ถ่ายรูปเนาะครับ ถ่ายใกล้ๆเบิ่ง นะครับเนาะ เก็บเด้อครับพี่น้องบ้าน ตามมาไว้ใกล้ๆโอ้ยดอก นะครับเนาะโอ้ นี่ครับสองดอกซ้อนกันเลยครับเนาะเห็นบ่พี่น้อง เนาะครับเนาะ อืม ดอกงามเนาะครับ โอ้เพิ่นกำลังพอเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนนะครับเนาะค่อยๆเก็บ โอ้เห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องมาเห็นเด้เนาะครับเนาะคุณครับเนาะอันนี้ก็เชื้อรามันเนาะครับเนาะกำลังจะขึ้นเนาะครับเนาะ โอ้ได้ผลนี่เลยครับเนาะอายุค่าหาปีออกคือเพิ่นหวายลีเนาะครับเนาะ นะครับได้แล้วเนาะครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ เนาะดอกน้อยๆกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ เอาไว้เนาะครับอย่าให้มันใหญ่เดี๋ยวมือสองมือมาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ นะครับเนาะโอ้เก็บดอก เชื้อรามันขึ้นเนาะครับเนาะ นะครับคุณ ดอกหนึ่ง นะครับ ทาง ทางปุ่นมีดอกหนึ่งนะ อ๋อ เห็นว่าพี่น้องมันกำลังขึ้นเนาะครับมันขึ้นแบบนี้เนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ นะครับเนาะมันจะขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมาแตกดอกเนาะครับ นี่เนาะครับเห็นบ่ นะครับเนาะมันกำลังออกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เชื่อเขาทั้งนั้นเลยครับเนาะครับเนาะ นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง เชื้อราเนาะเชื้อเห็ดเนาะครับเนาะ หาปีคือมันว่าครับก่อนปีใดฝนดีๆได้กิน เบิดกินเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็เลยมาลองเบิ่งเนาะครับเนาะแม่นอีหลีครับกำลังออกเนาะครับเนาะ นะครับเนาะนี่ครับดอกน้อยๆนะครับนี่ นะครับเนาะ นี่ครับ อืม อืม มันไปทางใด เอาเลยปล่อยแล้วครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเพิ่น กำลังเคลียร์นะครับมันขึ้นแล้วครับ โอ้ ใกล้ๆกันเลยครับอ๋อมันเคลียร์ใบเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ครับเห็นว่าผมเคลียร์มาพอแล้วครับ นี่เห็นบ่ครับ อืมกอได้ออกก็ออกเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับเนาะ โอ้สิครับ เนาะครับเนาะเห็นบ่ครับกำลังขึ้นเนาะครับ โอ้ กอนี่ไหม โอ้พี่ พี่ครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืมโอ้ เห็นยังนี่ มามามาตายเบี้ยตายเบี้ย โอ้เชื่อเนาะครับเนาะ เชื่อหลายนะครับนี่นี่นี่กำลังขึ้นเนาะครับนี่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  คือเพิ่นว่าอีหลีเนาะครับเนาะอยู่ค่าหาปีขึ้นไปเนาะครับเนาะมันจังสิเริ่มมีเห็ด เนาะครับนี่ครับเนาะครับเนาะดอกให้หน่อยมันเนาะ กินได้คือเก่าครับเนาะครับเขาเปิดแล้วขันน้ำมันก็จะตายเห็นบ่ครับพี่น้องคุณครับกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับเชื่อมันหลายครับนี่เห็นไหมครับ ปลายมือผมนะครับน้อยๆมันกำลังโอ้ยหลายครับ เชื่อมันเนาะ เอาสีดอกมันขึ้นเนาะครับเนาะโอ้พี่ พี่พี่พี่ พี่พี่พี่ นะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับ หนึ่งดอกนะครับเนาะเก็บมาแล้วสองดอกนะครับเนาะ สองดอก สามดอก นะครับเนาะสี่ห้าดอกเลยครับก่อนนี้เนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ อืม เขาทาเขาทา นะครับเนาะเพิ่นเอาไม้เคลียร์ อยู่ใต้ใบครับขันเฮาบ่เคลียร์ก็บ่พอเนาะครับเนาะ อืม โอ้เขาทาเขาทาตัวนี้ไหม โอ้ครับสองเงาเนาะครับสองเงาสามเงาเนาะครับเนาะหนึ่งมา มาหันเนาะครับเนาะ มันไปพอหมองมันหลายก็สิหลายเนาะครับ ต้องค่อยๆหาไปเนาะครับเนาะอย่างเร็วก็บ่ได้เนาะครับคนเอาไม้เคลียร์ เนาะครับ เชื่อว่างั้นเชื่อหลายอยู่ สี่หามือจังมาหาใหม่เบิ่ง ใส่ไม้เคลียร์เนาะครับเนาะเคลียร์หาใบเนาะ โอ้ย เคลียร์อยู่ใต้ใบ นะครับ การหาเห็ด นะครับที่หาเห็ดต้องเคลียร์มันอยู่ใต้ใบเนาะครับเนาะขันดอกใดมันขึ้นมากกว่ามันสิเพิ่มขึ้นมั้งเนาะ เคลียร์น้ำเหงานะครับ เพราะว่าหันบ่ต้องเคลียร์ยากเนาะครับเนาะ นี่นี่ นี่ข้างผม เหนียวถอยนี่ โอ้เห็ดพี่น้องกำลังขึ้นเนาะครับ นี่เนาะครับเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ อืมนี่ครับเห็นบ่ครับ อยู่กับเคียอย่านั่งที่ต่อ เนาะ นี่ครับนี่นี่ดอกหนึ่งนี่ ขาไปใส่ เนาะครับเนาะ นี่ขึ้น นี่ นี่เนาะครับเนาะ อืมกำลังขึ้น อืม โอ้หันเขาเห็นดอกหนึ่งเดี๋ยวขอไปเอากัน ใส่เนาะจำได้ปะเนาะ พอได้แล้ว พี่น้อง นะครับที่ที่มันออก ก็ได้ หลายก็สิหลายเนาะครับเนาะนี่ก็อยู่น้ำกอเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับเนาะเห็นบ่ครับ เนาะเห็นบ่ครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ดอกหนึ่งเป็นดอกหนึ่งนะครับ มันหันจุ่มว่าหันได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ งัดก่อนครับเนาะครับเนาะ อืมขึ้นน้ำสิครับ เห็ดเพิงขมครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย ถ้าเห็นนะครับเนาะการหาเห็ดเนาะครับ ล่าเพิ่นได้หลายๆก็สิหาคือกันนี่แหละครับ นะครับเนาะมาลองเบิ่งนะครับเนาะ อ่ามาอยู่ก้าปลานี่ก็หาปีนะครับเนาะก็สิเขาย่างเขาหาปีนะครับ ครับคือเพิ่นวายหลีนะครับเนาะมันต้องหาปีขึ้นไปนะครับ เห็ดมันยังสิออกนะครับเนาะ ก็พอใบมันเนาะครับเนาะทับถมขึ้นมาก็เป็นเชื้อราโอ้ พี่ครับอืมพออีกแล้วเนาะ พี่ไงแผ่นดินขึ้นเลย เอาเอาเอา ตามมาตามมา อ๋อ เห็นว่าพี่น้องอืมเพิ่นใส่เคียเอาเนาะครับ อืมเป็นพ่อเชื่อมันหลาย เนาะครับเนาะ นี่แหละมือขาดเนาะครับเนาะ มันไกลๆเนาะครับเนาะพี่ครับ อืมจักดอกเนาะนี่จักดอก เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะเห็นบ่พี่น้องค่อยๆเปิดเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ นะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ไปถ่ายรูปก่อน รุดหรอนี่ดอกนึงรุดหรอ ถ่ายรูปก่อน แชะโอ้ยนี่ดอกนึง กำลังขึ้นครับ มึงมึงมึงถ่ายรูปมา โอ้ยมันนางงามแท้นี่ รูปนี้ แชะ แชะเอองามครับอ้าวแชะเอาละครับ งามงามงามนะครับเนาะ อืม ลองเบิ่งนะครับ อุ้ย เชี่ย ใส่มือ หมดเลยผม ราคาเศร้าสิบดอก อืมโอ้กำลังขึ้นเนาะครับพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ เนาะครับอืมครับ ย้อนแสงบ่ครับนี่ครับเห็นบ่เห็นหงบ่เห็นเห็นบ่ครับมันอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเนาะครับเนาะ มันเหมือนมีแดดเนาะครับ เห็นบ่ครับ เนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ที่เห็นมันออกนะครับเนาะอย่างที่ผมซูมไปเบิ้งนะครับเนาะ นะครับ นะครับกำลังออกเนาะครับเนาะนี่เนาะครับ เห็ดเผิ่งขมเนาะครับเนาะ หรือเห็ดยูคาลิปตัสนะครับ นะครับใกล้สิได้พอแกงแล้วนะครับเนาะ หาไปเรื่อยๆเนาะครับ ของสี่จะเงาสองเงาก็สิได้แกงนะครับเนาะครับเนาะมาลองเบิ่งนะครับเนาะ แต่ถ้าชอบก็ฝากติดตามในเด้อครับเด้อ มานี่มาหาเห็ดนะครับเนาะอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อถ้ามักเด้อครับเด้อ ได้หมดถ้าสดชื่นพะนะครับ เพิ่นหาเพิ่นเคลียร์เดี๋ยวหา เพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นเคลียร์เพิ่นพอดีผมเคลียร์คือบ่ค่อยพอ ถ่ายรูปไว้ก่อน เก็บ นะครับอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเห็นไหมครับ นะครับเนาะเห็นไหมครับ เชียร์ไว้นะครับเนาะครับ นะครับ นะครับเนาะ อืม นะครับ ให้ขึ้นมานะครับน้องไม่สิมีนะครับ เชื่อดอกน้อยๆเต็มเลยครับนะครับเนาะ เป็นฝนตกไม่อยากปีหน้าครับพวกครับกินบ่เบิดครับนะครับเนาะ ขนุนหอดเพิ่งจะเริ่มออกนะครับเนาะปีแรกนะครับเนาะ ครับ ก็ฝากผลงานนะไม่ได้ครับเด้อทริปนี้เป็นหาเห็ด ขมนะครับเนาะ เห็ดเผิงขมนะครับนะครับ ชอบยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไม่ได้ครับเด้อสวัสดีครับ